แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว จี เจ นะครับ สกุลเงิน จี เจ นะครับ เราจะเห็นว่าตลาดนะครับ ทำ swing low นะครับ ทิ้งเอาไว้นะครับ swing low และ swing high และ BOS ขึ้นไปได้แล้วนะครับ หรือ break market structure swing high เป็นที่เรียบร้อยขึ้นไปได้แล้ว ดังนั้นนะครับ ตัวสกุลเงินของตัว จี เจ เนี่ยยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ยังไม่ได้ทำในส่วนของ เอ่อ confirm นะครับ swing high นะครับ ยัง confirm ยังไม่ได้ confirm swing high นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะลองนะครับกะคาดคะเนหาโซนแนว รับกับโซนแนวต้านไว้ก่อนนะครับ เราก็จะหาโซนแนวรับและโซนแนวต้านตรงนี้แล้วกันนะครับอ่ะก็จะเห็นนะครับจะมีโซนแนวรับนะครับ อยู่ที่ราคานะครับ จะมีโซนแนวรับอยู่ที่ราคา สองศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็มีโซนแนวรับที่สองเนี่ยอยู่ที่ราคา สองศูนย์ศูนย์จุดหกสามเก้า ครับ ส่วนโซนแนวต้านนะครับ จะอยู่ที่โซนราคา สองศูนย์สามจุดสองหกแปด แล้วก็ สองศูนย์สามจุดเจ็ดสามสาม นะครับ นี่เรามาดูกลยุทธ์ในการเทรดนะครับ เราจะรอสัญญาณเนี่ย ลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่หนึ่ง ลงมาทดสอบหรือว่าลงมานะครับ ทดสอบที่โซนแนวรับที่สอง รอสัญญาณ confirm นะครับ แท่งเทียนกลับตัว พี เอ buy เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว พี เอ buy buy กลับขึ้นมาครับ เก็บ ที พี ที่ราคา สองศูนย์สองจุดหนึ่งแปดหก Stop loss ก็จะอยู่ที่ราคา สองศูนย์สองจุดสี่สามหก อ่ะ เรามาดูกลยุทธ์ในการเล่นฝั่ง sell บ้างนะครับ รอสัญญาณขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้าน swing high นะครับ แนวต้านที่หนึ่ง หรือว่าขึ้นมาทดสอบที่โซน swing high แนวต้านที่สอง แล้วรอสัญญาณ confirm แท่งเทียนกลับตัว พี เอ sell เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว พี เอ sell นะครับ sell กลับลงมา เก็บ ที พี ที่ราคา สองศูนย์สองจุดหนึ่งแปดหก Stop loss ก็อยู่ที่โซนราคา สองศูนย์สามจุดเก้าสามหก ชุดนี้ก็จะเป็นแผนเทรดฝั่ง buy และฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของตัว จี เจ วันนี้นะครับ